สบายดีหาดใหญ่มื้อนี้นูนี่กับพี่ออฟอยู่หาดใหญ่เด้อมากินของเด็ดหาดใหญ่ทุกคนบอกเลยฮานี่แซ่บคักอีหลีทุกคน
อ๋อ นี่คือหอยเป๋าฮื้อ
จะทำเป็นบะกุแตแห้งบะกุแตแห้งก็จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่งครับผม
อ๋อบักกุเตแห้ง ต้องหั่นเลยโอ้ทุกคนแบบ
ครับผม
มันน่าแบบอืมมาก
ครับผม ชิ้นเล็ก
โอ้เยอะมากทุกคน
เรียบร้อยลูก
โอ้ดูก่อน ชึบ ชึบ ชึบ
มาแล้วเด้อทุกคนอาหารเนาะบอกเลยว่าแบบข้าวมันไก่คือสุดอีหลีทุกคนไก่แซ่บแฮงเนาะแล้วอันนี้ก็เป็นบะกุเตแห้งอันนี้เป็นน้ำแจ่วอันนี้ข้าวมันทุกคนน้ำซุปเนาะทุกคนอื้อหือทุกคนเบิ่ง ซี้นโอ้โหทุกคนอันนี้หมูสามชั้นตุ๋นอื้อหือแซ่บไก่อืมทุกคนบอกเลยว่ากลืนน้ำลายคักอีหลีทุกคนแซ่บแฮงเนาะหลังจากกินแล้วเพิ่นก็มีน้ำชาหอมๆมาให้เรากินทุกคนพู้นน่ะแซ่บอีหลีไผมาหาดใหญ่อย่าลืมไปกินเด้อ